สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับยานยนต์ล้ำอนาคตทั้งบนบก บนฟ้าและในทะเลวันนี้เราจะพามารีวิวสุดยอดเทคโนโลยีแห่งปี 2026 กับเรือดำน้ำไฮบริดรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำในลำเดียวกัน นวัตกรรมนี้ถือเป็นการผสมผสานที่เปลี่ยนวงการทางทะเล เพราะสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย ทั้งด้านการทหารการพาณิชย์และแม้กระทั่งการท่องเที่ยวหรูหรา การออกแบบภายนอกของเรือไฮบริดนี้เน้นไปที่ความลู่ลมและการลดแรงต้านน้ำ ตัวเรือทำจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน สามารถทนแรงดันน้ำได้ในระดับลึกมากกว่า 600 เมตร รูปทรงภายนอกถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์และอุทกพลศาสตร์ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นทั้งบนผิวน้ำและใต้น้ำ ระบบเปลี่ยนโหมดการทำงานได้รับการพัฒนาให้รวดเร็วและปลอดภัย เพียงไม่กี่นาทีเรือก็สามารถเปลี่ยนจากโหมดผิวน้ำไปสู่โหมดเรือดำน้ำได้ทันที ในส่วนของขุมพลังนั้นเรือไฮบริดรุ่นปี 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์เจเนเรชันใหม่ที่มีความจุสูงกว่าเดิมถึง 40% นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบพลังงานไฮโดรเจนเชื้อเพลิงเพื่อรองรับการเดินทางระยะไกลโดยไม่ปล่อยมลพิษทำให้เรือลำนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยลดรอยเท้าคาร์บอนได้อย่างมหาศาลความเร็วสูงสุดบนผิวน้ำสามารถทำได้ถึง 75 นอต และเมื่ออยู่ใต้น้ำสามารถทำความเร็วได้ประมาณ 45 นอต ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับเรือดำน้ำเชิงพาณิชย์ ภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างหรูหราและกว้างขวาง สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 60 คนพร้อมด้วยระบบความบันเทิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งจอสัมผัส OLED รอบทิศทางระบบเสียง 3 มิติ และระบบปรับอากาศควบคุมอัตโนมัติที่ปรับสภาพบรรยากาศภายในให้เหมาะสมตามสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นเพื่อท่องเที่ยว หรือการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ใต้น้ำระยะยาวก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยของเรือดำน้ำไฮบริดนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ได้รับการพัฒนามาอย่างจริงจัง มีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์รอบลำเรือที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางใต้น้ำได้แบบเรียลไทม์ พร้อมด้วยระบบนำทาง AI ที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมและเรดาร์ใต้น้ำ ทำให้การเดินเรือมีความแม่นยำและปลอดภัยสูง นอกจากนี้ยังมีระบบหลบหลีกอัตโนมัติเมื่อพบวัตถุที่อาจเป็นอันตราย รวมถึงระบบปลดฉุกเฉินที่สามารถทำให้เรือโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำได้ทันทีในกรณีฉุกเฉิน ด้านเทคโนโลยีเสริมเรือรุ่นนี้ยังมีระบบสื่อสารใต้น้ำที่ทันสมัย สามารถเชื่อมต่อผ่านคลื่นเสียงความถี่พิเศษ และส่งข้อมูลได้อย่างเสถียรแม้อยู่ในระดับน้ำลึกถึง 500 เมตร นอกจากนี้ยังมีการรองรับการควบคุมจากระยะไกลโดยศูนย์ควบคุมบนบก ซึ่งทำให้การปฏิบัติการด้านการทหารและการสำรวจใต้น้ำปลอดภัยยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดขายสำคัญของเรือดำน้ำไฮบริดปี 2026 คือความอเนกประสงค์เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งในฐานะเรือท่องเที่ยวหรูหราที่สามารถพาผู้โดยสารไปชมความงามของโลกใต้น้ำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือใช้เป็นเรือวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ติดตั้งห้องทดลองพิเศษ รวมถึงการประยุกต์ใช้ในทางทหารที่ต้องการความคล่องตัวและการพรางตัวขั้นสูง ด้านเทคโนโลยีการพรางตัวหรือ Stealth System ได้รับการพัฒนาโดยใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และโครงสร้างที่ลดการสะท้อนของสัญญาณโซนาร์ทำให้เรือลำนี้สามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้อย่างเงียบและยากต่อการตรวจจับ ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าไร้เสียงยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจลับอีกด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษาและอายุการใช้งาน เรือลำนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานกว่า 30 ปีด้วยการซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน ระบบตรวจสอบอัจฉริยะจะคอยประเมินสภาพตัวเรือและเครื่องยนต์อย่างต่อเนื่อง และแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้ารับการบำรุงรักษา สิ่งนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน การเปิดตัวของเรือดำน้ำไฮบริดนี้ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากหลายประเทศและภาคเอกชน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ต้องการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้า และภาคการทหารที่ต้องการยานพาหนะทางทะเลที่ทันสมัยและหลบหลีกการตรวจจับได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการสำรวจใต้มหาสมุทรเพื่อตามหาทรัพยากรหรือทำวิจัยทางสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ทำให้เรือรุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความเงียบความปลอดภัยและความหรูหราเข้าด้วยกันในลำเดียว เทคโนโลยีที่ถูกใส่เข้ามาล้วนมองไปสู่อนาคตทำให้ไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะ แต่เป็นนวัตกรรมที่กำหนดมาตรฐานใหม่ของวงการเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ หากมองไปข้างหน้าเรือดำน้ำไฮบริดในอนาคตอาจจะพัฒนาไปสู่การใช้ระบบพลังงานสะอาดเต็มรูปแบบ เช่นแบตเตอรี่ solid state หรือพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก และอาจจะมีระบบขับเคลื่อนด้วย AI ที่สามารถเดินทางได้เองโดยไม่ต้องใช้คนควบคุม ซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยและอาจกลายเป็นจริงได้ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า และนี่คือการรีวิวเรือดำน้ำไฮ